ผมสงสัยมาตลอดว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับผม การเป็นพ่อมันเหนื่อยจริงๆครับ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
ช่วงนี้ผมอาจจะยุ่งมาก ฝากพี่ช่วยดูแลปุยนุ่นสักระยะนึงได้ไหม
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
เวลา 15:56 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชไปยังท่าน้ำสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชในพระบรมราชูปถัมภ์โรงพยาบาลศิริราชเพื่อทอดพระเนตรระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสร้างความปลื้มปิติให้แก่ประชาชน
พ่อคะ หนูเห็นในหลวงทำงานในทีวีทุกวัน ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ
ถึงจะเหนื่อยแต่ที่ทรงเสียสละและทนลำบากก็เพราะอยากให้ประชาชนของพระองค์มีความสุขไงคะ
ที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโรงพยาบาลศิริราชเป็นอย่างยิ่ง โดยก่อนหน้านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติ
ท่านไม่ได้อยู่แค่ในทีวีนะลูกแต่พระองค์เสด็จทั่วประเทศเลย
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ทรงพระดำเนินไม่มั่นคง
อ๋อ
อาการเช่นนี้มักเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ
ลูกรู้ไหม ว่าพระองค์ทรงเป็นเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคนเลยนะ
คณะแพทย์จึงได้ถวายการรักษาด้วยวิธีใส่สายระบายน้ำ
เป็นพ่อที่คอยดูแลปัญหาทุกข์ยากของลูกๆ พ่อที่นำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ พ่อที่เป็นแบบอย่างที่ดี เราอาจจะตอบแทนพระองค์ทั้งหมดไม่ได้ แต่เราสามารถแสดงออกถึงความเคารพรักต่อพระองค์ได้เสมอนะลูก
สร้างความปลื้มปิติให้แก่ประชาชนที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในโรงพยาบาลศิริราชเป็นอย่างยิ่ง โดยก่อนหน้านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติ
งั้นที่พ่อยอมเหนื่อยทุกๆวันก็เพราะอยากให้หนูมีความสุขเหมือนกันใช่ไหมคะ
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ทรงพระดำเนินไม่มั่นคง อาการเช่นนี้ คณะแพทย์จึงได้ถวายการรักษา
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่ ไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ผมได้เข้าใจก็วันนี้ ว่าความลำบาก ในการดูแลลูกแค่หนึ่งคน ยังไม่เท่ากับการที่ต้องดูแลลูก60 ล้านคนด้วยซ้ำ การเป็นพ่อไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหน สิ่งที่คนเป็นพ่อทุกคนต่างยอมเหนื่อยและทุ่มเท ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือความสุข และความสบายของลูกเท่านั้นเองครับ
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา